จับคู่บทสนทนาต่อไปนี้ให้ถูกต้อง มีอยู่ 5 ประโยคที่เราเรียนมานะครับ เราชื่อโยงเส้นให้แล้ว รูปที่ 1 ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขาทักทายว่าไงครับ เขาบอกว่าหนีหาว สวัสดี เด็กผู้ชายบอกว่าหนีหาว สวัสดี เด็กผู้หญิงต้องตอบกลับไปว่าไงครับ怎么回答也要说你好ก็ต้องตอบกลับไปว่า你好เหมือนกัน对吧好อันนี้เราชื่อโยงให้แล้วนะครับ我们来看第二题เรามาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2คุณครูใช่ไหมครับ มีคุณครูกับนักเรียน คุณครูบอกว่าไง คุณครูบอกว่า你早你早อันนี้คุณครูตอบมา นักเรียนเด็กผู้ชายคนนี้ต้องตอบว่ายังไงครับ มาโยงเส้นกันดู เอ๊ะมีอะไรเอ่ยหนีเจ้าคำไหนครับ ข้อไหนเอ่ย ข้อที่ 5 หรือ 4 对เขาเป็นคุณครูใช่ไหมครับ บทเรียนของเราก็คือหวางเหล่าชื่อหนินเจ๋าใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมหวางเหล่าชื่อหนินเจ๋าคุณครูก็เลยตอบกลับมาว่าหนีเจ๋า好我们看ข้อที่3ข้อที่3ข้อที่3เด็กผู้หญิงเขาบอกว่าไงเขาบอกว่า再见แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่ ลาก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ เราต้องตอบกลับว่าไง เด็กผู้ชายต้องตอบกลับมาว่า再见เหมือนกันใช่ไหมครับ再见ทีนี้น้องๆลองหาดูซิคำว่า再见คือคำที่เท่าไหร่ เราเหลือคำที่1ตี้อีคำที่3ตี้ซานแล้วก็คำสุดท้ายคือคำที่5ตี้อู่เลือกข้อไหนคำไหนเอ่ยที่แปลว่าคำไหนที่หมายถึงใจเจียนคือคำที่เท่าไหร่ครับอีซานกับอู่1 3 5เลือกมาข้อที่1对吧1一再见แล้วเจอกันใหม่นะครับ很好好我们来看下一个ข้อที่4มาดูภาพที่4ภาพที่4เหมือนเป็นคนไหนเอ่ยเหมือนเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่เราเจอตามข้างทางใช่ไหมเราเดินผ่านเฉยๆเรารู้จักเขาไหมเราไม่รู้จักเขาคุณลุงตอบบอกว่าไงคุณลุงทักทายกับเด็กผู้หญิงว่าไงครับหนีห่าวคุณลุงทักทายว่าหนีห่าวแล้วเด็กผู้หญิงต้องตอบกลับว่ายังไงครับ เด็กผู้หญิงต้องตอบว่าไง คุณลุงคนนี้เขาอายุเยอะกว่าเราใช่ไหมอายุเยอะกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมเราต้องให้เกียรติเขาเราต้องตอบว่าไงครับ您好对了ต้องตอบกลับว่า您好แล้วที่我们来看ดูในกรอบสี่เหลี่ยมด้านขวามือคำไหนนะที่แปลว่า您好เหลือกี่คำครับเหลือคำที่3กับคำที่5选一个选三还是选五เลือกข้อที่3หรือเลือกข้อที่5你好อันไหนที่พูดว่า您好ข้อไหนครับ三หรือว่า五第三对เลือกข้อที่3นะครับ您好เหลือข้อสุดท้ายคำที่5ข้อที่5เขาทักทายว่าไงเด็กผู้ชายทักทายกับผู้หญิงว่าไงครับทักทายว่าหนีเจ้าหนีเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทักทายกลับไปว่าหนีเจ้านั่นก็คือเหลืออันสุดท้ายคือข้อ